ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปบนสะพานพระปกเกล้านะครับ ก็ตอนนี้อากาศ ก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ประมาณ4 โมงเย็นกว่าๆครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงบนสะพานพระปกเกล้าแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศบนสะพานนะครับ ก็ วิวบนสะพานก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยงามครับ ครับวันนี้ก็ ด้านบนสะพานพระปกเกล้านะครับ ก็ด้านหลังผมก็จะเป็นสะพานพุทธนะครับ ก็ตอนนี้แดดก็ถือว่ายังแรงอยู่ครับ ก็วิวสวยงามนะครับบนสะพานพระปกเกล้า นี่ครับ ก็ด้านหลังจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ